รถ Nissan Sunny B11 คันข้างหลังผมเนี่ยนะครับภายนอกได้ผ่านการทำสีมาแล้วนะครับ ห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์เปลี่ยนใหม่หมดช่วงล่างทำใหม่หมดพอขับเข้ามาผมยัง ตกตะลึงเลยนะครับว่าโอ้โหรถเก่าขนาดนี้นะครับ20 กว่าปีที่แล้วแล้วราคาเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยผมว่าในตลาดที่ขายต่อตามสภาพของณวันนี้นะครับซึ่งน่าจะตกอยู่ 20,000 เองนะครับแล้วผมก็มานั่งคิด ว่าทำไมคันนี้ถึงกล้าลงทุนขนาดนี้นะครับผมถามลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าคันนี้เนี่ยเขาได้ใช้มา ตอนที่สมัยที่เขาเรียนอยู่ม.6 นะครับเป็นคันแรกของเขานะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ภายในรถเนี่ยนะครับที่ ชิ้นส่วนภายในที่เขาต้องไปหามาเพื่อมาเปลี่ยนสลับบ้างอะไรบ้างเพราะตอนแรกมาก็เก่ามากแต่ทุกชิ้นที่เขาเอามาเนี่ยนะครับก็อยู่ในสภาพที่สีซีดสีเก่าบ้างแบบคนละสีกันไปเลยนะครับเลยส่งมาให้ผมช่วยเขาฟื้นฟูสภาพนะครับ ยิ่งผมรู้ว่าคันนี้เนี่ย เขาลงทุนไปอย่างมากแล้วนะครับผมเลยก็ต้อง ทำให้แบบเขาแบบถูกใจที่สุดให้ได้นะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็น อะไหล่ชิ้นหนึ่งที่ ผมไม่สามารถที่จะซ่อมแซมให้กับลูกค้าได้เลยนะครับเพราะว่าหนังตรงบริเวณที่จับเนี่ยมันถลอกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ใช่หนังมันเป็นยางนะครับซ่อมสีไปเนี่ยมันจะไม่ทนนะครับสีมันจะหลุดลอกออกมาได้แล้วก็ที่สำคัญคือรอยมันค่อนข้างเยอะซ่อมไปแล้วก็จะไม่สวยนะครับ ก็จะหาใหม่ก็หาไม่ได้ด้วยนะครับมันไม่มีที่ตรงรุ่นกับรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีวิธีเดียวก็คือ หุ้มหนังใหม่นะครับ ตัวบังแดดตอนแรกผมก็เลือกนะครับ ว่าให้เป็นสีเดียวกับคอนโซล แต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ยแล้วประกอบเข้าไป มันไม่สวยครับ ผมเลยจะให้เจ้าหน้าที่นะครับถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยน ให้เป็นสีตรงเทาอ่อน Nissan Sunny B11 คันนี้ พอทำเรียบร้อยทุกอย่างครบนะฮะสีภายนอกช่วงล่างเครื่องแล้วก็ภายในออกมาเนี่ยใกล้เคียงรถป้ายแดงเลยนะครับ ผมว่ามันเท่ดีนะครับที่ได้ขับรถ ปีเก่าๆแต่อยู่ในสภาพที่เหมือนป้ายแดงนะครับมันไม่เหมือนใครดีครับ ค่าบริการสำหรับการฟื้นฟูสภาพนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 15,000 บาททำความสะอาดทำสีพวกชิ้นส่วนพลาสติกทั้งหมดนะครับที่มีเพิ่มขึ้นมาก็เปลี่ยนหนังพวงมาลัยนะครับ 4,000 บาทเบ็ดเสร็จ 19,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจที่จะนำรถเข้ามาฟื้นฟูสภาพนะครับเรารับบริการทุกยี่ห้อเลยนะครับ สามารถส่งรูปเข้ามาทางไลน์ด้านล่างนี้นะครับผมจะประเมินค่าบริการให้คร่าวๆนะครับแล้วถ้าลูกค้าสนใจที่จะได้ราคาที่แน่นอนนะครับนำรถเข้ามาที่ TCW รองเมืองซอย 5 ปทุมวันจากสยาม 15 นาทีนะครับ เราจะประเมินค่าบริการให้นะครับ ออกใบเสนอราคาให้ ลูกค้าถูกใจกับราคา สามารถวางมัดจำไว้ 5,000 บาท เพื่อจองคิวเข้ารับบริการนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ